วันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 11 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงานค่อนข้างดีค่ะ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัว มีกิจการเป็นของตนเอง ผลประกอบการในช่วงนี้ค่อนข้างดี ค้าขายได้ผลกำไรดี มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะ อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะคะ ธุรกิจในด้านการค้าขายแลกเปลี่ยนจะดีมาก งานที่เกี่ยวกับงานขายทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ พนักงานขายต่างๆ จะดีมากๆ มียอดขายที่ดี เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง ซึ่งคุณต้องพัฒนาให้ชื่อเสียงนี้อยู่ได้นานๆนะคะ และก็ดูรายละเอียดในการซื้อขายแลกเปลี่ยนให้ดี ระมัดระวังในเรื่องของเงื่อนไข สัญญาราคาหรือคนที่เราติดต่อซื้อขายด้วยนะคะ การเงินอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างลำบาก ต้องหมุนเงินกันเหนื่อยเลยค่ะ มีปัญหาให้ต้องแก้ไข ถ้าถามคนที่ยืมเงินเราไปจะได้คืนไหม ตอบได้เลยค่ะว่าค่อนข้างยาก ต้องทวงถามกันหนักมาก แล้วต้องใช้เวลาสักระยะนะคะ เงินที่หวังไว้ในช่วงนี้อาจจะยังไม่มาค่ะ ต้องมองหาช่องทางการสร้างเงิน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พยายามเปิดหูเปิดตาให้กว้าง แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้โลกของออนไลน์ เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วตัวเราอาจจะเจอลู่ทางการสร้างเงินใหม่ๆก็ได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้สำคัญมากนะคะ ขอให้ดูแลตัวเองให้ดี เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม สัดส่วนรูปร่าง พัฒนาตัวเองให้สวยขึ้นให้ดูดีขึ้น แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีความโดดเด่นเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง สามารถบริหารเสน่ห์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ เหมือนคนรักของคุณจะดูแล take care เอาใจใส่คุณเป็นพิเศษเลยนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กิน ไม่ว่าคุณอยากจะกินอะไร อยากจะไปไหน ช่วงนี้ล่ะค่ะ แฟนจะประเคนให้คุณถึงที่เลยนะคะ อยู่ในช่วงความรักกำลังหวานชื่น ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ เรื่องของสุขภาพ สิ่งที่ต้องระวังค่ะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในการลื่นล้มนะคะ ในช่วงของขาเข่าค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ โรคที่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ โชคลาภได้จากการเดินทางค่ะ หรือมาจากเด็กนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 1 และเลข 2 ค่ะ